สวัสดีจ้ะ วันนี้อยู่กับ ม่อนบอย นี่ พี่บอยพิษณุเขาเปิดตัวสินค้าใหม่ เป็นหมี่ม่อนบอยนี่แอบแกะไปแล้ว ดูข้างใน มีแซลมอน กับน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็เส้นหมี่ น่าทานมาก แล้ววันนี้พี่บอยใจดีไม่พอ ให้มาอีก เป็นแซลมอน แต่นี่นะแพ็กเกจเขาเป็นอย่างนี้ทุกคน นี่ บ้าบอ บ้าบอ ให้เยอะมาก แล้วกลิ่นนี่คือแบบอื้อหือ มันเย้ายวนนะ เขาให้หนังปลาแซลมอนทอดกรอบมาด้วย จริงๆแล้วเขามีตะเกียบให้นะ แต่ว่าเขาไม่ได้เอามาให้หนู พอดีเขารักหนูไม่มากขนาดนั้นเขาเลยไม่เอามาให้นะฮะ ยังไงทุกคนถ้าอยากทาน สั่งไว้เลยม่อนบอยนะฮะ เดี๋ยวหนูแท็กเอ่อ ไอ จี ไว้ให้ตรงนี้ ต้องจัดทุกคนบอกเลยอันนี้เด็ดมาก อันนี้ต้องลองก่อน อันนี้เด็ดมากจริง ขอลองอันนี้ก่อน ม่อนบอย